มาแล้ว เลขเด็ดมนต์สิทธิ์คำสร้อย จดกันด่วนๆ ให้ถูกตรงเป๊ะมาสามงวดติดแล้ว ดวงดี ดวงเฮงสุดๆ สำหรับนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง มนต์สิทธิ์คำสร้อย ที่ถูกลอตเตอรี่บ่อยหลายงวดติดต่อกัน จนทำให้พอใกล้ถึงวันออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาลทีไร แฟนๆ และชาวเน็ตต้องคอยไปแอบส่องกัน ดูความเคลื่อนไหวในเฟซบุ๊กส่วนตัวของนักร้องดังคนนี้ โดยงวดนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง แอบบอกใบ้เลขเด็ดผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยการโชว์ลอตเตอรี่ให้แฟนๆส่องกันชัดๆเหมือนเคย ระบุข้อความว่า มาซื้อลอตเตอรี่ช่วยรัฐกันนะครับ จะซื้อตามผมก็ได้นะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกๆคนเลยนะครับ อย่างมงายอะไรกับตัวเลขมากนะครับ ด้วยความหวังดีนะครับ จากใจจริง มนต์สิทธิ์คำสร้อยครับผมอย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ